ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ร่วมกับทันตแพทยสภา รวบหมอฟันเถื่อน ปลอมใบวิชาชีพ ตีเนียนเข้าคลินิก ทำผิดซ้ำโดนจับรอบสอง กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ เชาวนาศัย ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยทันตแพทย์กันตพงศ์ดีชัยยะกรรมการทันตแพทยสภาได้ร่วมกันจับกุมหมอฟันเถื่อนในการรักษาประชาชนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพทันตกรรม พฤติกรรมสืบเนื่องมาจากตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับการประสานมาจากทันตแพทยสภา ให้เข้าตรวจสอบบุคคลที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือยังไม่ได้รับใบอนุญาตจากทันตแพทยสภา แต่กลับทำการรักษาให้ประชาชนโดยทั่วไป ตำรวจกองกำกับการสี่บคป ได้เข้าตรวจสอบคลินิกทันตกรรมดังกล่าวพบว่านางสาวบีอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นผู้ต้องหากำลังให้บริการทำทันตะขูดหินปูนให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันตกรรม โดยรับว่าจบการศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ภายในประเทศ แต่ยังไม่ได้สอบประกอบวิชาชีพ ยังไม่สามารถประกอบวิชาชีพทันตกรรมได้ จึงใช้วิธีการปลอมแปลงใบประกอบวิชาชีพทันตกรรมรายอื่น เพื่อแสดงให้เห็นว่าตนเองนั้นมีใบประกอบวิชาชีพเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ จากนั้นตำรวจจึงได้เข้าควบคุมตัวพร้อมทั้งเป็นเครื่องยืนยันว่าบุคคลนั้นมีความรู้ความสามารถและทักษะตามที่กำหนดไว้ มิใช่แค่จบการศึกษาเพียงอย่างเดียวต้องเข้าใจ และสามารถปฏิบัติงานได้จริงตามมาตรฐาน ถือว่าเป็นการกระทำความผิดพรบวิชาชีพทันตกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ฐานประกอบวิชาชีพทันตกรรมโดยมิได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีสถานพยาบาลตามกฎหมายพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยคลินิกอื่นๆที่มีข่าวว่าผู้ต้องหารายนี้ไปทำการรักษานั้นจะมีการตรวจสอบ ทั้งนี้ความผิดที่เกิดขึ้นจะต้องดูพฤติกรรมและความผิดในแต่ละคลินิกต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน